One News ตรงไปตรงมา
ก็นี่แหละฮะเรื่องราวของช้างคือการเอาช้างออกมาเร่ร่อนแบบนี้เนี่ยเป็นการทรมานช้างนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเราก็พยายามที่จะติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดนะคะ
ใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยวลองติดตามกันว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างค่ะ
ครับ
ใช่ฮะซึ่งหนึ่งแนวทางที่ทางภาครัฐนั้นพยายามที่จะแก้ปัญหาช้างเร่ร่อนก็คือการทำโครงการคชอาณาจักรนะครับก็คือการนำช้างคืนถิ่นที่หมู่บ้านช้างตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นโครงการที่เริ่มมาตั้งแต่ปี 2552 จนถึงวันนี้การพัฒนาก็กำลังเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับติดตามจากรายงานครับ
ช้างน้อยช้างใหญ่รวมถึงนักท่องเที่ยวกำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานก่อนจะให้นักท่องเที่ยวเดินจูงช้างกลับบ้านเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่โครงการคชอาณาจักรภายใต้การดูแลขององค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาดูวิถีชีวิตของคนเลี้ยงช้างและสร้างรายได้ให้กับควานช้างในจังหวัดสุรินทร์เพื่อแก้ปัญหาช้างเร่ร่อนให้ควานช้างนำช้างกลับมาอยู่บ้านเกิดบนเนื้อที่ 3,000 ไร่ที่กำลังถูกพัฒนาให้เป็นอาณาจักรช้างอย่างเต็มรูปแบบแปลงหญ้ากว่า 100 ไร่ถูกเตรียมไว้เป็นอาหารช้าง 174 เชือกที่เข้าร่วมโครงการ เหมียมแสนดีควานช้างวัย 50 ปีหนึ่งในผู้ที่ตัดสินใจเข้าโครงการช้างคืนถิ่นบอกว่าแม้เงินเดือน 10,800 บาทที่ได้จากโครงการจะไม่มากนักแต่หลังจากหักค่าอาหารช้างที่จ่ายน้อยลงก็พอที่จะเลี้ยงครอบครัวและช้างได้และที่สำคัญการเข้าร่วมโครงการทำให้สามารถอยู่บ้านดูแลพ่อแม่ที่แก่เฒ่าได้ง่ายขึ้นหากไม่มีโครงการก็ต้องออกไปเร่ร่อนเพื่อหารายได้เพราะการเลี้ยงช้างไม่สามารถอยู่ได้ถ้าไม่มีงาน
มีโครงการอย่างนี้แล้วก็ดีมาก ได้อยู่ร่วมกันใกล้พ่อแม่ไม่สบายก็ได้ดูแลแกบ้างอย่างนี้นะครับช้างก็ได้มีเงินเดือนกินอย่างนี้นะ ก็อยู่ได้อาหารแค่นี้ก็อยู่ได้เราต้องหาเองบ้างอย่าให้คนอื่นช่วยเราทุกเรื่องเลยมันไม่ได้หรอก ใช่ผมคิดไม่เหมือนเขาครับ แค่นี้แต่ก่อนผมไม่มีเงินเดือนผมก็ต้องใช้ชีวิตเร่ร่อนไปหารับจ้างเหมือนกันแต่มีเงินเดือนอย่างนี้ก็แค่นี้ไม่ต้องเยอะ เงินเยอะก็เราไม่รู้จักใช้มันก็หมดเหมือนเดิมนะครับผม
บ้านพักที่เตรียมไว้ให้เป็นโฮมสเตย์สำหรับนักท่องเที่ยวกว่า 20 หลังซึ่งคาดว่าจะเสร็จภายในปีนี้คืออีกแนวทางที่จะให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสวิถีชีวิตชาวช้างที่เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งหนทางที่จะสร้างรายได้ แต่ที่น่าเสียดายคือจากงบประมาณปี 2559 คชอาณาจักรสามารถรองรับช้างได้ 200 เชือกนั่นหมายความว่าปีนี้จะสามารถรับช้างเข้ามาร่วมโครงการได้อีกเพียง 26 เชือกเท่านั้น แนวทางการพัฒนาโครงการคชอาณาจักรจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น เน้นความเป็นอยู่แบบพอเพียงเพื่อการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน เพื่อสนองพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่โปรดให้ดูแลและอนุรักษ์ช้างไทย สัตว์สำคัญคู่บ้านคู่เมืองสัญลักษณ์ของชาติ
One News ตรงไปตรงมา